เลขเด่นดาวดี 12 ราศีประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 พร้อมสีนำโชคสื่อนำโชคและแนวทางเสริมดวงครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรีติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขครับวันนี้เลขเด่นดาวดี12 ราศีนะครับมากันเป็นประจำนะครับมากันทุกงวดนะครับนะให้เข้าไม่เข้าก็จะมานะครับ <laughs> มาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะครับถึงแม้ว่าในบางงวดนะจะเป็นการที่ธรรมชาติลงโทษเราก็ตามนะครับแต่ก็ยังมานะก็ยังมานะครับเอาครับคราวที่แล้วเนี่ยนะครับไม่มา หมายถึงว่าเลขเนี่ยไม่มานะหมอแมนเนี่ยมานะครับแต่เลขเนี่ยเขาไม่มานะฮะนัดแล้วไม่มาตามนัดนะฮะ เดี๋ยวตีตายเลยตัวเลข <laughs> ภาษาคำนวณมันดิบดี นะครับไปเข้าในส่วนของ เลขวันเกิดนะเลขวันเกิดนะครับเป็นเลขของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับวันศุกร์ส่วน เลขราศีเนี่ยไม่มาเลยนะครับก็เฉียดมันจะแบบมันเฉียดแบบหน้าเสียแบบเสียเซลล์อ่ะเสียเซลล์น่าเสียดายนะเฉียดไปตัวนึงอะไรพวกนี้นะครับก็2งวดละ2งวดละ นะเอาลุ้นกันใหม่นะครับเราผู้ไม่ยอมแพ้ นะครับใครจะยอมแพ้แพ้ไปเราไม่ยอมนะครับยังไงก็ลุ้นกันทุกงวดนะครับแล้วก็ซื้อเนี่ยเลขราศีตัวเองเลขลัคนาตัวเองนะครับติดเอาไว้นะครับ คนเขาเรียกว่าคนออกหวยไม่ท้อนะครับคนซื้อก็ไม่ถอยนะครับ <laughs> กองสลากไม่ท้อนะครับคนรอซื้อก็ไม่ถอยเหมือนกัน ก็ ลุยกันต่อนะครับ เอาละสำหรับเลขเด่นดาวดี12ราศีนะ1กรกฎาคม68นะครับนะฝากอีกครั้งครับกับเลข กลุ่มเลขเด่นประจำวันชื่อกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับก็555บาทพอเข้าไปเนี่ยก็จะมีเลขเด่นประจำวันให้ทุกวันมีเลขปิงปองให้ทุกวันนะครับมี วอลเปเปอร์มงคลนะครับมอบให้นะฟรีๆนะครับแล้วก็ในส่วนของสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับประมาณนั้นนะครับก็ทักไลน์เข้าไป ดูนะครับเอาล่ะเข้าสู่เนื้อหาของเราแล้วในวันนี้กับเลขเด่น12ราศีนะครับโอ้พูดเร็วไปนิดนึงนะขออภัยนะครับ ดีดช่วงนี้ดีดนะครับเลขเด่นดาวดี12ราศีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็สลับมั่งนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเรียงกันไปนะเรียงราศีกันไปนะครับยอดวิวไม่ค่อยจะขยับเท่าไหร่นะครับก็ทดลองกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวสลับราศีมั่งในงวดนี้ นะครับเราเริ่มกันที่ขอเริ่มที่ราศีตุลก่อนเลยครับผมนะราศีตุลนะครับราศีตุลสื่อนำโชคนะครับมาจากคู่ครองนะคนรักของท่านนะครับคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามนะครับจะเป็นในกรณีใดก็ตามแต่นะครับจะเป็นคู่ครองที่แต่งงานกันแล้วนะเป็นสามีภรรยากันหรือว่าจะเป็นคนรักกันที่ยังไม่แต่งงานหรือเป็นเพศตรงข้ามที่แบบเพิ่งรู้จักกันเพิ่งพูดคุยเพิ่งแบบกิ๊กๆกันอย่างนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นะครับพูดง่ายว่าโชคนะครับสื่อนำโชคมาจากนะคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามนะครับหรือว่าเอาจริงนะจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะแต่ว่าเป็นแบบเป็นคนรักกันนะเป็นแฟนกันนะครับแนวทางเสริมดวงอย่างแรกเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับอย่างที่2นะครับทำบุญลงศพนะครับผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติและเป็นเจ้าภาพงานศพนะครับเลขนำโชค3หมายเลขครับราศีตุลได้แก่863นี่863สีนำโชคเน้นสีฟ้าสีเทาสีชมพูนะครับต่อมานะครับไปที่ราศีพฤษภนะครับ พฤษภเนี่ยนะครับสื่อนำโชคของคุณนะครับอย่างแรกคือที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะนะครับคือเลขบ้านเลขรถนั่นเองนะครับต่อมาคือผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่นะไม่ใช่กำนันเฮ้ย <laughs> ผู้ใหญ่เนี่ยหมายถึง ญาติผู้ใหญ่นะครับหรือว่าผู้ใหญ่ในองค์กรนะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่ว่าแบบผู้ใหญ่กำนันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ผู้ใหญ่ในองค์กรหรือผู้ใหญ่ในบ้านนะครับแล้วก็ข้อที่3เนี่ยคือการเจ็บป่วยนะการเจ็บป่วยเป็นสื่อนำโชคได้นะ บิลค่ายาต่างๆเลขห้องโรงพยาบาลเนี่ยได้แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณอาจจะได้โชคจากการไปทำบุญไปบริจาคยอดเงินต่างๆนะเลข CMC เลขที่ได้จากการทำบุญลองพิจารณาดูนะครับแนวทางเสริมดวงอย่างแรกเน้นทำเกี่ยวกับแสงสว่างทุกประเภทเลยอย่างที่2ทำเกี่ยวกับ หนังสือสวดมนต์แผ่นพับโบชัวบทสวดมนต์โรงพยาบาลไม่ว่าเป็นโรงพยาบาลทั่วไปหรือโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับและสุดท้ายเลยนะครับเน้นทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตาย ทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติและเป็นเจ้าภาพงานศพนะครับเลขนำโชค3หมายเลขครับราศีพฤษภได้แก่015เลขสวย015นะครับสีนำโชคเน้นสีแดงสีเหลืองและสีส้มนะครับต่อมามาที่ราศีมังกรนะครับมังกรเนี่ยเป็นราศีที่ จะมีโชคทางไกลนะสื่อนำโชคเนี่ยมาจากทางไกลมาจากต่างประเทศนะครับหรือว่าเอกสารที่เกี่ยวกับต่างประเทศทุกอย่างนะครับเป็น วีซ่าและเป็นพาสปอร์ตนะครับเอกสารอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศบางคนอาจจะไม่ได้เดินทางแต่ว่ามีเขาเรียกว่า contact ที่มาจากต่างประเทศมีเอกสารอะไรนะที่มาจากต่างประเทศก็ให้พิจารณาจาก เอกสารเหล่านั้นนะครับมังกรเนี่ยเขาเรียกว่าโชคทางไกลบางทีอาจจะไปลุ้นหวยเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะเป็นดวงที่จะได้จากการทำบุญได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จากเซนส์ลางสังหรณ์แม่นนะครับเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับต่างๆเนี่ยแหละครับนี่คือมังกรจะเด่นนะครับแนวทางเสริมดวงอย่างแรกเลยนะครับทำบุญเกี่ยวกับทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติและเป็นเจ้าภาพงานศพและทำบุญลงศพเนี่ยได้แล้วก็อย่างที่2คือ เน้นวิปัสสนากรรมฐานเลยนะครับวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าถือศีลปฏิบัติธรรมพวกนี้สวดมนต์นั่งสมาธิไปนะครับใช้ภาวนาจิตในการเป็นกุศล นะฮะเลขนำโชค3หมายเลขครับราศีมังกรได้แก่804นะครับ804สีนำโชคเน้นสีเทาแล้วก็สีเขียวนะครับต่อมาครับเป็นราศีกรกฎ กรกฎเนี่ยสื่อนำโชคนะครับก็อย่างแรกคือญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงนะครับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะแต่มีคอมเมนต์นิดหนึ่งมีวงเล็บนิดหนึ่งว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่ล่วงลับไปแล้วนะ ล่วงลับไปแล้วหรือว่าอยู่ไกลกับเรามากๆเช่นอยู่ต่างประเทศเลยนะครับนะอยู่ต่างประเทศเลยถ้าคุณมีเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ยนะเนี่ยคือสื่อนำโชคนะครับอีกจุดหนึ่งคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเหมือนกันนะครับเป็นดวงที่จะได้โชคจากการทำบุญจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยอดเงินจากการทำบุญนะเลข CMC นะเลขเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งเร้นลับด้วยนะครับนี่คือกรกฎนะครับแนวทางเสริมดวงอย่างแรกกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับหรือระฆังเพลนะฮะอย่างที่2ทำบุญเกี่ยวกับของมีคมทุกประเภทเลยนะครับใบมีดโกนนะจำนวน8เล่มหรือ8กล่อง มีดผ่าตัดเข็มฉีดยานะครับอุปกรณ์ กีฬานะครับได้หมดเลยนะฮะมอบให้เด็กๆเนาะเลขนำโชค3หมายเลขครับราศีกรกฎได้แก่349นะครับ349สีนำโชคเน้นสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีส้มนะครับต่อมาที่ เอาเป็นราศีกุมนะครับราศีกุมนะครับ ราศีกุมสื่อนำโชคอย่างแรกพิจารณาจากตัวของคุณเองนะครับตัวของราศีกุมเองอาจจะเป็นพวก วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดนะครับเลขที่เกี่ยวกับตัวคุณใกล้ตัวคุณที่สุดนะครับหรือเลขบัตรประชาชนก็ยังได้ เลขใบขับขี่อะไรเงี้ยนะแต่ว่า เน้นเป็นเลขบัตร ประชาชนจะใกล้เคียงกว่า นะครับเลขเกี่ยวตัวเราเองนะครับจุดที่2ก็คือเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับจะเป็นสื่อนำโชคให้เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องช่วงนี้ก็ดูถ้าเกิดคุณ มีกิจกรรมนะครับหรือกิจธุระต่างๆที่จะต้องทำร่วมกับเพื่อนนะครับหรือว่าญาติพี่น้องนะในช่วงนี้ญาติมาหา <laughs> มี อาจจะเป็นกิจธุระอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะได้มาหากันในช่วงนี้ก็นั่นแหละให้เขาเป็นสื่อนำโชคนะพาเพื่อนหรือญาติเนี่ยไปหยิบลอตเตอรี่ซะ <laughs> จะได้ สื่อนำโชคนะครับเป็นสื่อนำโชคให้กันนะครับแล้วก็แนวทางเสริมดวงอย่างแรกเนี่ยทำเกี่ยวกับ บ้านพักคนชรานะครับอย่างที่2ถ้าเข้าวัดเนี่ยท่านทำด้วยเสนาสนะต่างๆคืออิฐหินปูนทรายสร้างโบสถ์สร้างวิหารแบบนี้นะครับเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้าง อย่างที่3นะครับทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง แสงสว่างทุกประเภทเลยนะจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญไฟฉายหลอดไฟฉายกระบอกไฟฉายเนี่ยได้ทั้งหมดนะครับเลขนำโชค3หมายเลขครับราศีกุมได้แก่378นะ378สีนำโชคเน้นสีชมพูสีเทาและสีน้ำตาลนะครับต่อมาที่ราศีมิถุนนะครับราศีมิถุนเนี่ยอย่างแรกก็คือญาติพี่น้องให้โชคนะญาติพี่น้องนะคล้ายๆกับราศีกุมเมื่อกี้นะ เพื่อนหรือญาติพี่น้องเนี่ยได้หมดเลยนะครับ2นะครับคือคู่ครองคนรักนะครับคู่ครองคนรักอันเนี้ยเน้นว่าเป็นคู่ครองคนรักเลย นะเพราะว่า อันเนี้ยชัดเจนว่า ดาวพฤหัสบดีนะทับลัคนาราศีดาวพฤหัสบดีเนี่ย มาจากเรือนปัตตนินะเป็นดาวคู่ครองนะครับเพราะนั้นเนี่ยคู่ครองหรือคนรักเนี่ยนะครับจะมีบทบาทในชีวิตมากและดาวอาทิตย์ราชาโชคทับลัคนาราศีด้วยนี่ไงคู่ครองคนรักนะครับเป็นสื่อนำโชคให้นะครับและอย่างที่3คือเป็นดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเช่นเดียวกันนะครับเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นมีโอกาสได้โชคจากความฝันสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งเร้นลับนะครับ แนวทางเสริมดวงครับมี3อย่างอย่างแรกก็คือทำบุญเกี่ยวแสงสว่างทุกประเภทเลยนะครับเติมน้ำมันตะเกียงถ่านไฟฉายหลอดไฟฉายกระบอกไฟฉายอย่างที่2แผ่นพับโบชัวบทสวดมนต์หนังสือสวดมนต์นะครับอย่างที่3ระฆังเงินระฆังทองหรือว่าระฆังเพนนั่นแหละนะครับมีอีกอย่างหนึ่งแถมแล้วกันก็คือถ้าใครสามารถไปแบบ นุ่งขาวห่มขาววิปัสสนากรรมฐานนะบวชอย่างเงี้ยได้ <coughs> ถือศีล ใครสามารถแบบถือศีลปฏิบัติธรรมได้นะครับอย่างนี้ดีมากๆเลยนะครับเลขนำโชค3หมายเลขครับราศีมิถุนได้แก่615นะครับ615สีนำโชคเน้นสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีส้มนะครับ ต่อมาครับเรามากันที่ราศีมีนนะฮะราศีมีนเนี่ยสื่อนำโชคนะครับนะอย่างแรกนะพิจารณาจากการเดินทางนะครับโชคลาภอยู่ที่การเดินทางจะเป็นตั๋ว รถตั๋วเครื่องบินนะครับทะเบียนรถนะครับเลขไฟล์เครื่องบินนะครับนะเอามาเล่นได้นะครับ เลขอยู่ที่การเดินทางนะครับแล้วก็ ที่อยู่อาศัยแล้วก็ยวดยานพาหนะด้วยคือถ้าคุณไม่ได้เดินทางเนี่ย คุณก็ ลองเอาเลขที่อยู่อาศัยมาเล่นก็ได้ แต่ถ้าคุณได้เดินทางแล้วคุณได้ขับรถไปคุณก็เอาเลขรถเนี่ยมาเล่นนะครับก็ บริบทในชีวิตนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับส่วนไหนนะครับบางคนบอกไม่ได้เดินทางจริงๆเลยหมอแมนนะดีอยู่กับบ้านเลยทำงานอยู่กับบ้านอะไรอย่างนี้ ซื้อเลขอะไรล่ะถ้างั้นบางทีไม่มีรถ ซื้อเลขที่อยู่อาศัยนั่นแหละนะครับอย่างที่ สามก็คือญาติผู้ใหญ่ให้โชคนะครับราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ โดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะธุรกิจนะครับที่จะต้องเกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานนะครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลดีถึงเรื่องโชคลาภด้วยนะครับก็พิจารณาเลขนะครับจากญาติผู้ใหญ่แต่จะคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่อาจจะเขาสุขภาพเขาอาจจะไม่ค่อยดีเจ็บป่วยนะครับหรือว่าอาจจะไม่ใช่ญาติผู้ใหญ่แท้ๆก็ได้นะว่าดาวเป็นประเกษตรหรือไม่สมบูรณ์นะครับก็ลองลุ้นดูนะครับราศีมีนแนวทางเสริมดวงอย่างแรกทำเกี่ยวกับของกินนะครับแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอย่างที่2เนี่ยระฆังเงินระฆังทองนะระฆังเพนอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่3แผ่นพับโบชัวบทสวดมนต์นะครับหนังสือสวดมนต์นะครับ แล้วก็เลขนำโชคครับ3หมายเลขราศีมีนได้แก่627นะครับ627สีนำโชคเน้นสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินนะครับต่อมาครับเรามากันที่ราศีพิจิกนะครับ พิจิกเนี่ยสื่อนำโชคนะครับต้องบอกว่าความเป็นความตายเลยนะครับอย่างแรกคือถ้าพิจิกเนี่ย ได้มีโอกาสไปร่วมในงานขาวดำนะครับหรือว่ารับรู้นะครับได้รู้เห็นในข่าวของการสูญเสียเนี่ยรอบๆตัวเนี่ยนะครับสามารถที่จะ พิจารณานะครับสังเกตตัวเลขจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นำมาลุ้นนะมาเป็นโชคเป็นลาภได้คือความเป็นความตายนะครับรอบตัวนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือการเจ็บป่วยเป็นโชคนะฮะใครที่กำลังเจ็บป่วยไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องดีนะแต่ว่าให้คุณหัดสังเกตนะครับสถานการณ์เกิดไม่สบายมีการเจ็บป่วยไปซื้อยาเอาเลขบิลค่ายามาซื้อเอาเลขห้องโรงพยาบาลมาซื้อนะครับนะเนี่ยพวกงานขาวดำพวกการเจ็บป่วยพวกนี้จะเป็นโชคให้คุณได้แล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายคือนะโชคลาภทางไกลโชคต่างประเทศนะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะบางคนเนี่ยนะไทยเนี่ยไม่สำเร็จนะ <laughs> ก็ไปสำเร็จเพื่อนบ้านมั่งอะไรบ้างนะครับก็ ดวงทำไงได้บางทีดวงเป็นอย่างนั้นนะครับอย่างพิจิกเนี่ยดาวโชคลาภไงดาวโชคลาภก็คือดาวพุธดาวพุธไปสถิตภพมรณะอย่างมรณะแปลว่าต่างประเทศ มรณะแปลว่าความเป็นความตายเห็นไหมนั้นก็ต้องทายไปตามตำรานะพิจิกเนี่ยอย่าลืมแล้วกันนะโชคลาภต่างประเทศโชคลาภความเป็นความตายโชคจากงานขาวดำนะครับแนวทางเสริมดวงครับอย่างแรกแน่นอนเลยนะครับจะไปทำบุญลงศพทำบุญผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติแล้วก็เป็นเจ้าภาพงานศพอย่างที่2เนี่ยอิฐหินปูนทรายถวายวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารทำบุญด้วยเสนาสนะต่างๆนะครับเลขนำโชค3หมายเลขครับราศีพิจิกได้แก่702นะครับ702สีนำโชคก็เน้นสีเดียวเลยฮะสีเขียวนะครับ ต่อมาครับเป็นราศี ธนู ต่อไปเลยดีกว่านะครับราศีธนูครับนะสื่อนำโชคนะครับคุณพ่อ แล้วก็ญาติผู้ชายนะครับอันนี้คือจัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน นะก็คือคุณพ่อก็ถือว่าเป็นญาติผู้ชายใช่ไหมแต่ถ้าไม่ใช่คุณพ่อก็เป็นญาติผู้ชายเช่นคุณปู่คุณตาคุณลุงคุณอานะครับ ญาติผู้ชายเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับหรือว่าญาติทางพ่อก็ได้นะเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดเป็นญาติผู้ชายแล้วก็ญาติทางพ่อด้วยอันนี้จะยิ่งชัดเจน นะครับมีแค่นี้เลยนะสื่อนำโชคนะครับแนวทางเสริมดวงราศีธนูอย่างแรกทำเกี่ยวแสงสว่าง นะครับเติมน้ำมันตะเกียงหลอดไฟถ่านไฟฉายกระบอกไฟฉาย อย่างที่2นะเกี่ยวกับอาหารการกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มถวายเพลพระออกโรงทานใส่บาตรตอนเช้านะครับ เลขนำโชค3หมายเลขครับราศีธนูได้แก่615 615ครับสีนำโชคสีฟ้าสีแดงสีส้มนะครับต่อมาครับมาที่ราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์สื่อนำโชคนะครับมาจากยวดยานพาหนะของตัวเราเองนะครับ ยวดยานพาหนะของตัวเราเองนะครับถ้าเกิดคุณบอกคุณไม่มียวดยานพาหนะเป็นคนที่ ไม่มีรถส่วนตัว ให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองเช่นอายุนะครับวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดนะครับอายุ <coughs> ครับวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดนะครับของตัวเราเองนะครับจุดต่อมาก็คือบุตรบริวารให้โชคนะครับจะเป็นบุตรแท้ๆหรือว่าจะเป็นบุตรหลานนะบุญธรรมหรือว่าบริวารผู้ใต้บังคับบัญชานะครับเป็นสื่อนำโชคแล้วก็อุดหนุนดวงชะตาดี อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือ ดวงโชคทางไกลมาอีกแล้วนะครับราศีสิงห์ดวงโชคทางไกลนะครับดวงโชคจากต่างประเทศนะครับ ดวงโชคนะจาก เรื่องของการเดินทางนะครับถ้าใครเดินทางในช่วงนี้นะก็พิจารณา เลขรอบตัวเช่นยานพาหนะในการเดินทางหรือว่าเดินทางไปพักที่แห่งหนตำบลใดนะครับบางคนไปพักโรงแรมต่างจังหวัดนะต่างประเทศนะก็ให้คุณพิจารณาตัวเลขจากห้องพักนะที่คุณไปเดินทางเนี่ยนะครับมาเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับอันนี้ก็จุดนี้นะครับให้ ช่างสังเกตนะอะไรที่มันอยู่รอบๆตัวนะครับบางทีจะเป็นโชค ที่มาใกล้ๆตัวนะครับแล้วก็แนวทางเสริมดวงครับราศีสิงห์เนี่ยนะอย่างแรกก็คือทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับทุกประเภทเลยนะครับนะดาวประจำตัวเนี่ยเป็นราชาโชค ดาวเป็นดาวอาทิตย์ด้วยดาวอาทิตย์คือแสงสว่างนะทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะทำบุญไฟถ่านไฟฉายหลอดไฟฉายทำบุญด้วยเทียนนะครับ อย่างที่2ครับทำบุญด้วยของมีคมทุกประเภทเลยนะครับจะเป็นใบมีดโกนจะเป็นเข็มฉีดยามีดผ่าตัดหรือว่าอุปกรณ์ทางการกีฬาต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ เลขนำโชค3หมายเลขครับราศีสิงห์ได้แก่2 3 1นะครับ2 3 1สีนำโชคก็คือสีชมพูและสีแดงนะครับต่อมาครับมาที่ราศีเมษนะครับราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษ สื่อนำโชคครับพิจารณาอย่างแรกคือคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม นะครับได้หมดทั้งหมดทุกหมวดหมู่จะเป็นคู่ครองกันนะสามีภรรยาหรือจะเป็นเพียงแค่คนรักกันแต่ยังไม่แต่งงานเป็นคนรักก็ได้นะครับหรือจะเป็นเพศตรงข้ามเฉยๆนะเป็นแฟนกันนะครับหรือคบหาดูใจแต่ยังไม่ได้แต่งงานไม่ได้อะไรนะเป็นเพศตรงข้าม ก็ได้หมดเลยนะครับ ข้อต่อมาคือโชคลาภจะมาจากการเจ็บป่วยนะราศีเมษนะการเจ็บป่วยไม่สบายซื้อเลขบิลค่ายาซื้อเลขห้องโรงพยาบาล ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยทั่วเพศเลยนะครับและข้อสุดท้ายคือโชคลาภจากต่างประเทศโชคทางไกลโชคจากการเดินทางจุดนี้เนี่ยนะครับก็มีราหูเป็นลาภะเนี่ยเป็นลาภเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็ มฤตยูนะครับก็ยังอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยถ้าเกิดคุณแสวงหาลาภผลเนี่ยจากต่างประเทศนะครับมันก็จะสมรูปดวงนะครับ สำหรับราศีเมษก็ลองดูนะครับแนวทางเสริมดวงนะครับเน้นทำบุญเกี่ยวกับของกินทำบุญเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับการออกโรงทานถวายเพลพระหรือว่าทำบุญใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยได้หมดเลยนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตายนะทำบุญโลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติเป็นเจ้าภาพงานศพทำบุญเกี่ยวกับเมรุเผาศพนะครับเตาเผาศพต่างๆน้ำมันเผาศพอะไรพวกนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูตามความเหมาะสมของท่านนะครับเลขนำโชค3หมายเลขครับราศีเมษได้แก่860นะ860สีนำโชคเน้นสีฟ้าและสีเทานะ ต่อมาครับ ราศีสุดท้ายครับก็คือราศีกันนะครับราศีกันเนี่ยอย่างแรกพิจารณาจากตัวของท่านเองก่อนเลยนะครับนะตัวของท่านเองครับตนเองเป็นโชคลาภ ให้กับตนเองนะครับตนุลาภะ <laughs> ราศีกันตนเป็นโชคลาภแห่งตน อย่างที่สองนะครับถ้าท่านได้เดินทางนะครับไม่ว่าจากใกล้จากไกลแต่เน้นว่าเดินทางไกล ถ้าได้เดินทางไกลเช่นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไกลๆนะครับนี่คือสื่อนำโชคของท่านเลยนะครับอาจจะเป็นจังหวัดใกล้ๆก็ได้นะเดินทางสัก2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าน่าจะเข้าเกณฑ์ละ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเข้าเกณฑ์แล้วให้ลองพิจารณาดูนะครับโชคทางไกลนะครับโชคจากต่างประเทศนะครับโชคจากการเดินทาง แล้วข้อสุดท้ายครับก็เป็นดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับเป็นดวงที่จะได้โชคจากการทำบุญได้โชคจากวัดวาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้โชคจาก เลขอะไรที่มาจากการทำบุญเป็นยอดเงินทำบุญก็ได้เป็นเลข CMC อะไรพวกนี้นะครับราศีกันก็จะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของเลขจากการทำบุญนะครับมีดาวเกตหรือว่าพระเกตเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะเรือนโชคลาภนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลาภนะราศีกันเนาะลองพิจารณาดูนะครับแนวทางเสริมดวงนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ย กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะหรือว่าระฆังเงินระฆังทองระฆังเพนนะครับอย่างที่2แผ่นพับโบชัวบทสวดมนต์หนังสือสวดมนต์ต่างๆนะครับอย่างที่3นะครับวิปัสสนากรรมฐานนะครับถือศีลปฏิบัติธรรมครับถ้าสะดวกก็นุ่งขาวห่มขาวนะฮะปฏิบัติธรรมรักษาศีลกันซะหน่อยในช่วงนี้นะครับพระเกศเนี่ยแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนอกเหนือจากคำว่าแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วยังแปลว่าจิตวิญญาณยังแปลว่า นะพูดตามตรงก็คือพูดผีต่างๆนะวิญญาณนะสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสิ่งนี้อยู่ในเรือนลาภะคือเขามาเป็นโชคเป็นลาภนะครับเราเนี่ยรู้ดวงนะถ้าทำได้เราก็อุทิศบุญให้เขานะตอบแทนเขาก่อนเป็นหรือ ทำหน้าที่เป็นผู้ให้ก่อนนะครับก่อนที่จะได้เป็นผู้รับใช่ไหมก็เป็นผู้ให้ซะก่อนเลยนะครับตรงนี้ก็จะถูกโฉลกกับดวงชะตา นะครับราศีกันเลขนำโชค3หมายเลขครับราศีกันได้แก่249นะครับ249สีนำโชคเน้นสีเขียวและก็สีส้มนะครับ เอาละครับครบถ้วนนะวันนี้เลขเด่นดาวดี12ราศีนะครับมากันแบบกระชับกระชับนะไม่ได้เยินเยอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เรียงนะครับจากเมษถึงมีนอะไรเงี้ยบางทีเรียงแบบเดิมๆก็เบื่อแล้วนะครับบางทีจำเจนะบางทีก็สงสารเพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆนะครับที่แบบเฮ้ยอยู่ท้ายๆนะครับก็ดึงเขาขึ้นมาอยู่ต้นคลิปบ้างคล้าๆกันไปนะครับก็ใครชื่นชอบก็ฝากดูกันให้ครบๆทุกราศีนะครับแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีนะครับเลขราศีเนี่ยมันหลุดมาเนี่ยก็2งวดแล้วนะ หวังว่าภาษา สำนวนของฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า third time lucky <laughs> เขาบอกว่าครั้งที่3มักจะโชคดี นะครับเพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันว่าหลุดมา2งวดแล้วในตัวเลขราศีเนี่ยในงวดที่3เนี่ยต้องมาแล้วนะครับหมอแมนค่อนข้างเชื่อว่าน่าจะมานะครับน่าจะมาในระดับที่น่าพึงพอใจนะครับเอาละครับหากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยพบกับเลขเด่นในสูตรถัดไปกับช่องอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ